มืดไหมทุกคน อ่าสวัสดีค่ะพี่สาคร ไม่ได้ไลฟ์สดหลายวันแล้ว มืดไหม มืดไหม บีอยู่ในห้องก็เลยมืด <laughs> นี่ก็ลงคลิปสั้นอยู่ แต่ไม่ได้ไลฟ์สด ลงคลิปสั้นอยู่ บีอยู่ในห้องมันมันมันฝนตกทั้งบ้านนะมัน บีก็เลยไม่ได้อยู่นอกบ้านเพราะมันฝนตกแล้วมันขี้เกียจมันแสะอยู่ข้างนอก แต่ไม่ได้เปิดไฟ มันแบบ มืดมืดนิดหนึ่ง ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้ฝนตกแรงมาก ฝนตกแฮกค่ะ มืด ตกฝนตกคักเอาแท้ว่าฝนแบบ เหมือนหลังคาจะทะลุเลย เสียงเสียงเบาไหมเพราะว่า ไม่ได้ใช้ไมค์ก็จะเบาหน่อยเนาะ ไม่มีโทรศัพท์มาเปิดอันนั้นเลย เปิดพินเลย ฝนตกไหมที่พี่สาครอยู่ฝนตกหรือเปล่า <laughs> ถ้าไม่ได้ก็คือบี้เสียงเบาเนาะเพราะว่าไม่รู้จะคุยอะไรก็เลยเสียงเบา น้องหมาก็นอนคุย ฝนตกทั้งคืนทั้งวัน ตอนนี้ก็มืดๆอยู่ เมื่อเช้าก็ตกแล้วรอบหนึ่ง ฝนตกเองจนแบบสระผมไม่ได้ <laughs> ก็เลยไปสระผมที่ร้านน้ำกินคัน เหมือนมด สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ มีคนกดเลิฟให้สองสามคนอยู่ แต่ไม่เห็นลงมา กินข้าวเที่ยงหรือยังอ๋อ อยู่แป๊บเดียวนะ เที่ยงแล้วอ่ะ บ่ายโมงแล้วเนี่ย ไปสระผมมาแป๊บเดียวอ่ะ เที่ยงแล้ว บ่ายมากเลย แป๊บเดียวจะจะบ่ายสองโมงแล้ว เดี๋ยวไปไปดูอันนี้อืม อ่าสวัสดีค่ะคุณสมชายด้วยนะคะสวัสดีค่ะพอดีน้องหมาเห่าบี้ก็เลยลุกไปดูเขามาส่งของ อ้าทาวิคือได้ <laughs> อ่าสวัสดีค่ะบ่าวแอ้สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ คุณสมชาย คุณโนโนโนเน่โนเน่ โนเน่นะ บี้เปิดเสียงแล้วใช่ไหม เออไม่ได้เปิดอันนี้ก็เลยไม่รู้ว่ามันเปิดหรือยัง เปิดเสียงแล้วใช่ไหมเปิด คนที่ไหนครับคนทุกที่จ้าพูดเล่นพูดเล่น <laughs> คนฝั่งซ้ายจ้า เปิดแล้วเปิดแล้ว คุณอะไรคุณโนโนเน่เน่อะไรเนี่ย <laughs> คุณภาษาเนี่ยค่ะสวัสดีนะคะ หน้าใหญ่หน้าหน้าใหญ่ หน้าใหญ่ หน้าใหญ่ปากพูดก็ใหญ่ด้วยนะ <laughs> มีความมาพูดใหญ่ค่ะหมายความว่า <laughs> หน้าก็บานปันก็รุ่ง เบี้ยปากบานไม่เป็นบอบบี้ไม่เคยปากบาน บี้จะเป็นคนแบบพูดตรงไปตรงมามากเลย <laughs> เป็นคนที่แบบ อ๋อบ่าวชาวอีสานครับขอบคุณค่ะ ที่มากด love ให้ด้วยนะคะมาแล้วก็กด love ให้ด้วย กด love กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ รายงาน ตัวและใจครับ <laughs> จ้าจ้าคุณพี่สมชายจ้า เอาสวัสดีพี่บุญเกิดด้วยนะคะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวบี้ลงเดี๋ยวบี้จะขึ้นใหม่นะพี่สะคอนแป๊บนึงนะบี้จะลงเดี๋ยวบี้ขึ้นใหม่บี้ไปเอาไข่ให้เขาก่อนเด้อ ตอนที่ไม่ขึ้นไลฟ์สดนะก็ไม่ไซนะเออ ไข่สองเตะนู่น มีบี้เพิ่งเอาไปเมื่อวานในสองเตะ เวลาขึ้นไลฟ์สดนะขึ้นไลฟ์สดปุ๊บ เหมือนแกล้งนี่แหละ โอเคบ๊ายบายเดี๋ยวขึ้นใหม่เพิ่งขึ้นได้กี่นาทีเองสิบเอ็ดนาทีเอง โอเคบ๊ายบายเดี๋ยวขึ้นใหม่เด้อทุกคนเด้อเดี๋ยวว่างๆขึ้นใหม่เพราะว่าเพิ่งขึ้นได้สิบเอ็ดนาทีเอง ขอบคุณนะคะพี่บุญเกิดเดี๋ยวค่อยขึ้นใหม่เด้อบ๊ายบาย